ชาวบ้านไม่ต้องมา ที่เคยปฏิบัติเนี่ย เกินกว่าสามสิบเก้าสะสม
เราจะไม่ขอ วันวันการ
สองจรเจ็ด
รองสารวัตรของ จร
จากจรเชียงใหม่ทราบเราประสงค์จากจรเจ็ดท่านรองสารวัตร ท่านรองสารวัตรขอบันทึกภาพ คดีจร
สวัสดีครับพันตำรวจตรีศักดาโชติพัฒนาภูกินสารวัตรกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราอยู่กันบริเวณหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ ตอนนี้รถปริมาณเริ่มมาก เดี๋ยวไปดูฝั่งขาเข้านะครับ มาเลย ฝั่งขาเข้าจะเห็นว่ารถที่เข้ามาจากแยกปิ้นนะครับ ก็เริ่มมีอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มมีอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มาจากสะพานนครพิงค์นะครับ ฝั่งนี้รถจะอาจจะปริมาณน้อยกว่า แต่ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ยังไงฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยวางแผนการเดินทาง เพื่อให้ลูกหลานถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยและช่วงเช้านี้ก็มี ฝนตกมาด้วยนะครับขับรถด้วยความระมัดระวัง จากกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ศูนย์หกศูนย์หก เจ้าไปสองห้าตรวจสอบสัญญาณไฟจราจรในเขต